โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปากพนังล่างเร่งซ่อมแซมคันดินกั้นน้ำหมู่ที่ 13 ตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนัง หลังจากที่ถูกน้ำทะเลหนุนเข้ากัดเซาะจนพัง เพราะว่าเกรงน้ำทะเลที่หนุนสูงในช่วงนี้เข้าท่วมสวนส้มโอทับทิมสยามที่กำลังจะออกผลครับ นายธีรยุทธ์ศรีสุเทพผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปากพนังล่างสำนักงานชลประทานที่ 15 นครศรีธรรมราช พร้อมกับเจ้าหน้าที่และรถแบ็คโฮได้ลงพื้นที่ไปที่ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากที่ชาวบ้านและอบต.คลองน้อยได้แจ้งขอความช่วยเหลือ เพราะว่าไปพบคันดินชั่วคราวที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปากพนังล่าง ได้เคยทำไว้เพื่อป้องกันน้ำเค็มเข้ารุกพื้นที่สวนส้มโอทับทิมสยามในช่วงหน้าฝน เอาณตอนนี้เนี่ยมันผ่านมานานแล้วทำให้ถูกน้ำทะเลหนุนแรงในช่วงเย็นทุกวันเนี่ยกัดเซาะเข้าทุกวันทุกวันจนคันดินพังเสียหายเป็นทางยาว ในพื้นที่หมู่ที่ 13 ตำบลคลองน้อย ซึ่งคุณธีรยุทธ์ศรีสุเทพเนี่ยก็ได้บอกว่าได้ใช้เวลาตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงช่วงที่น้ำยังแห้ง ยังไม่มีน้ำทะเลหนุน เร่งทำการซ่อมคันดิน ซึ่งคาดว่าจะเสร็จทันก่อนที่น้ำทะเลหนุนในช่วงเย็นของวันนี้ครับ
คันที่เราสร้างไว้เป็นการทำชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลซึ่งอยู่ด้านท้ายน้ำเนี่ยนะครับ หนุนทำให้เข้าไปท่วมพื้นที่การเกษตร เพื่อป้องกัน พื้นที่ที่จะเข้าไปท่วมในส้มโอแสงวิมานเนี่ยนะครับประมาณ 3-4 พันไร่ข้างหลังเนี่ยนะครับ พอคันกั้นน้ำชำรุดเราก็รีบเข้ามาซ่อมนะครับ แล้วเราก็จะรีบสูบเร่งรัดสูบออกจากพื้นที่ทันทีนะครับ โดยที่เราจะไม่ให้น้ำท่วมขังเกิน 10 วันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิน 10 วันเนี่ยส้มโออาจจะมีปัญหานะครับ
ขณะที่นายสกุลซอแก้วชาวบ้านแสงวิมานหมู่ที่ 13 ตำบลคลองน้อยบอกว่า หลังจากที่ได้ประสานขอความช่วยเหลือโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปากพนังล่าง ก็ได้ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เนื่องจากที่ผ่านมานั้นตนเองก็เกรงว่าถ้ามันล่าช้าเนี่ยน้ำจะบ่าเข้าท่วมสวนส้มโอทับทิมสยาม อย่างไรก็ตามจากความช่วยเหลือของชลประทานในการสร้างคันดิน และความร่วมมือของชาวบ้านในชุมชนที่ได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำหน้าที่เปิดปิดประตูระบายน้ำเพื่อพร่องน้ำในสวนส้มโอ และก็ภายในคลองในหมู่บ้านด้วย ออกสู่คลองบางจาก อันนี้ก็จะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมในปีนี้ได้เกือบ 100% ครับ
ที่เกิดเหตุการณ์กัดเซาะนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการกัดเซาะเพราะว่าคันที่ อยู่นอกพื้นที่ของหมู่บ้านเราเนี่ย ทางชลประทานได้ตั้งต่ำไปนิดนึงนะครับพอน้ำมันระดับน้ำมันสูงมากเนี่ย มันทำให้น้ำนะล้นคันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการกัดเซาะการขาด นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ได้มีการ ทางชลประทานหน่วยงานชลประทานก็ได้มีการ ติดตาม ตลอดเวลานะครับ ก็วันนี้ก็ได้มีการ มาซ่อมให้นะครับ ถือว่า เป็นการตอบสนองที่เฉียบพลันนะครับทันทีตรงนี้ทำให้เรา สามารถที่จะป้องกันการเสียหายของ พืชผลในพื้นที่ในเขตสวนเนี่ย ได้เกือบ 100%